ต่อไปก็จะใส่ตัว พริกไทยเม็ดนะทุกคน หอมแดงพริก แล้วก็กระชายนิดนึงนะครับ เพื่อนๆไม่ชอบกระชายก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะแต่ผมจะใส่ไปเพิ่มความหอมทุกคน ตัวปลาเราตำละเอียดแล้วนะครับ ตัวก้างก็จะ ไม่เหลือแล้วทุกคน แล้วก็จะมาตำ เครื่องแกงของเราพอบุบุพอนะครับ ตั้งตัวน้ำเดือดดีแล้วเราก็จะมาใส่ตัว เครื่องแกงกับตัวปลาที่เราโขลกไว้ทุกคน เมนูนี้ผมจะเอาไม่ได้เผ็ดมากนะครับมันจะมีความ เผ็ดร้อนออกมาจากตัวกระชายแล้วก็ตัว พริกไทยเม็ดที่เราใส่ไปนะทุกคนตัวพริกผมใช้เป็นตัวพริกใหญ่นะครับตอนนี้ผมก็ตำพอบุบุพอทุกคน ต่อไปผมจะเพิ่มความเค็มด้วยตัวกะปินะครับ ตัวกะปิเนี่ยเราสามารถ ใส่ไปตอนที่เราโขลกตัวเครื่องแกงด้วยก็ได้นะทุกคน แต่วันนี้ผมลืมครับ ก็มาใส่ทีหลังได้เหมือนกันทุกคน เราจะ เคี่ยว ให้ตัวเครื่องแกงของเรา เข้ากันนิดนึงทุกคน ความเค็มเราจะมีจากตัวกะปิอยู่แล้วนะครับ ความหอมจากตัวปลาทุกคน วันนี้เป็นปลาย่างนะครับผมเอาไปโขลกให้มัน ก้างมันละเอียดทุกคน น้ำแกงเราก็จะนัวนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ตัวผักที่มันสุกยากก่อนนะทุกคน ต่อไปผมจะใส่ตัวฟักทองนะครับ เรื่องน้ำนี่เพื่อนๆ ใส่ตามที่เราชอบเลยนะครับ แต่วันนี้ผมจะเอาให้มันมีน้ำสดนะครับเมนูนี้เราต้องการสดน้ำทุกคน และน้ำแกงก็ไม่เผ็ดมากเวลาสดน้ำเนี่ยนัวมากกินกับข้าวอร่อยทุกคน ตอนนี้ตัวฟักทองเราสุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลองลองชิมรสชาตินิดนึงนะครับ เดี๋ยวบอกทุกคนว่ากินน้ำแกงนี่หอมตลบอบอวนมากครับ แต่ตอนแรกเหมือนน้ำจะเยอะนะทุกคนเราเคี่ยวให้ฟักทองสุกเนี่ยตัวน้ำมันจะงวดลงเรื่อยๆนะครับ อืมเห็นสีสันแบบนี้ มีรสชาติเผ็ดอยู่นะทุกคนแต่เผ็ดไม่ได้มากนะครับ ผมก็จะใส่ตัว ผงปรุงรสไปนิดนึงครับ แล้วก็จะ เพิ่มความเค็มและความหอมในตัวน้ำปลาประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะทุกคน จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรสชาติความหวานเนี่ยเราจะใช้จากตัวเนื้อผักของเรานะครับ ต่อไปผมจะใส่ตัวบวบนะทุกคน บวบกับตัวแตงโมอ่อนนะทุกคน นะครับ ตัวน้ำก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะรอให้ตัวบวบกับตัวแตงโมอ่อนเราสุกนะครับ ที่แรกทำเหมือนน้ำจะเยอะนะทุกคนใส่ผักไปแล้วนี่ ผักเริ่มล้นแล้วทุกคนแต่เมนูนี้คือเราต้องการกินผักอยู่แล้วนะครับเอาแบบทานผักเน้นๆเลยทุกคน ตอนนี้ตัวผักทุกอย่างก็สุกดีแล้วทุกคน ต่อไปเราจะปิดท้ายนะครับ ด้วยใบแมงลักทุกคน เยอะๆครับ เสร็จแล้วเมนูเราครับปรุงง่ายทุกคน ขั้นตอนไม่เยอะครับ แล้วก็ ปิดไฟเลยนะครับ แล้วก็ กดตัวใบแมงลักให้จมน้ำแกงนิดนึงทุกคน กลิ่นหอมตลบอวนครับ ไปครับเดี๋ยวเราไป จัดเก็บจานทุกคน หิวข้าวแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยทุกคน แกงเลียงผักรวมใส่ปลาย่างนะครับ เป็นเมนูที่แบบ ทานกี่ครั้งก็ไม่เบื่อนะเมนูนี้ มันจะไม่ได้เผ็ดมากนะทุกคนน้ำแกงเนี่ยเราสามารถซดได้ คนแก่ก็ทานได้นะครับวัยรุ่นก็ทานดีหรือว่า แม่ที่กำลังมีบุตรนะครับมันจะกระตุ้นให้ตัว น้ำนมมีเยอะเพิ่มขึ้นนะทุกคน วันนี้ตัวผักเนี่ยผมก็จะเคี่ยวให้มันเละนิดนึงเพราะว่าแม่แก่แล้วนะครับก็จะได้ทานสะดวก นะครับเดี๋ยววันนี้ผมต้องขอตัวไปทานข้าวแล้วนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำง่ายๆนะครับทำทานตามที่เราชอบไปทุกคนรสชาติปรุงใหม่ๆอย่าเพิ่งไปปรุงเยอะนะครับส่วนตัว เนื้อสัตว์อื่นๆนะเพื่อนสามารถใส่ เป็นตัวกุ้งสดก็ได้นะแต่วันนี้ผมใช้เป็นตัวปลาย่างเอามาโขลกก่อนมันก็จะเพิ่มความหอมให้ตัวน้ำแกงของเราทุกคน พูดแล้วหิวข้าวไปครับเดี๋ยววันนี้ผมต้องขอตัวทานข้าวนะครับถ้าเพื่อนชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเราเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ